คนรอคอยนะคะ มีบัตรหรือเปล่าคะ ยกมือหน่อย
啊，这时候是我们最兴奋的时候。
ขอดูบัตรหน่อยค่ะ
现在你手上有这一个
ยกมือขึ้นหน่อย
奖券，去举起来，把它拿起来，挥挥手，挥挥手，
ค่ะ วันนี้เรามีเยอะนะคะ
然后，
ของรางวัลมีจักรยานตั้ง3 คัน มีผ้าห่มผ้านวม มีเครื่องซักผ้า มีไหมอ๋อ เครื่องซักผ้าไม่มีนะคะ
好，我们看到我们的礼物哈，有这个脚踏车，还有这个棉被，
เดี๋ยวนี้นะคะ อ้าว เปิด ครั้งแรกเบอร์แรกนะคะ
很多。
เราจะเอาจักรยานรอบแรกเลยนะคะ เอาจักรยานขึ้นมาเลยค่ะ
好，我们第一个头奖，我们要用脚踏车开奖哈，Angry Bird 啊，
เดี๋ยวนี้ ค่ะ เราจะเชิญศาสนาจารย์สมชายนะคะเป็นศิษยาภิบาลของเราที่จะจับรางวัลเบอร์นี้นะคะ
愤怒的鸟。OK，我们要邀请这个我们的牧师来抽奖
อ้าวทุกคนดูเบอร์หมายเลขนะคะ ในเบอร์
啊。
ในหางบัตรของเราเนี่ยมันจะมีเบอร์นะคะ มีเลขนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ
所以呢，
ดูดีๆนะคะ
所以各位朋友，你现在看哈，在那个券上面有那个号码。当我们抽了10张，我们念那个号码的时候，你们就注意听一下。
อ้าว
好，我们这些所有的礼物哈，
แล้วก็ของขวัญทั้งหมดที่เราได้นี้นะคะ
都是弟兄姊妹奉献的。
ก็ได้มาจากนะการถวายของพี่น้องของเรา
有一些是公司奉献的。
แล้วก็บางส่วนก็ได้มาจากบริษัท
有一些是弟兄姊妹出钱买的拿来奉献的。
แล้วก็บางส่วนเนี่ยก็ได้จากพี่น้องที่เขาเอาทรัพย์ของเขาถวายและซื้อมาให้กับเรา
就是为了要送一个圣诞礼物给大家。
จุดประสงค์ของเราก็คือจะมอบของขวัญวันคริสต์มาสให้กับเพื่อน
然后呢，我们就是这样抽的，抽到了就是你的。
ก็คือตอนนี้เราจะจับนะคะ10รางวัลแรกนะจับได้ของใครก็ของคนนั้นนะคะ
อันนี้ขอเบอร์แรกจับเบอร์เดียวนะคะ จับเบอร์เดียวก่อนนะคะ
现在我们先抽头奖
จักรยานคันนี้นะคะ Angry Bird
啊，这个是 Angry Bird，
ใครอยากได้ค่ะยกมือค่ะ
谁想要Angry Bird 愤怒的鸟？举手一下，愤怒的鸟。
โอเค ฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราจะจับเลยนะคะ
好，我们要抽了。
เชิญค่ะ จับเลยนะคะ เบอร์หนึ่ง
Angry Bird， Angry Bird เป็นของใครเอ่ย
ได้มาแล้วได้มาแล้ว
哒哒哒哒，哒哒哒哒哒哒，
สองหลักนะคะ เบอร์สองหลัก
两位数字的号码，
อ้าว ช่างภาพนะคะ ช่างภาพแช่ไว้ดีๆนะคะ
看一下，
อ้าว0
0，ไม่มี1ค่ะ
7 7
0 7
0 7 2ค่ะ 0 7 2 ของใครเอ่ย
0 7 2 0 7 2ของใครยกมือ 0
072 ของใครนะคะ
072 072，ข้างหลังเห็นแล้ว
072 นะคะ
อ๋อ อยู่ข้างหลั
072
งเชิญค่ะเชิญค่ะมาแล้วมาแล้วรอหน่อยนะคะอุ้มลูกเล็กอันนี้ลูกเล็กอยู่ในเนาะเสียดายอ๋อเอาลูกไว้ตรงนั้นก็ได้อ๋อ072นะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อ๋อ เอาไปเลยนะคะ 072 นะคะเชิญเลยค่ะเชิญขึ้นมาทางนี้เลยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
โอ้โห
พอดีเลยลูกสาวจะได้นั่งข้างหน้า
อันนี้รางวัล
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะโอ้โห
เชิญเลยค่ะ ค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยอยู่ที่ไหนคะอยู่บ้านไหนคะ
อยู่ไม่ยาว
อ๋ออยู่แม่ยาวนะคะอยู่แม่ยาวอ้าวเชิญค่ะ
แม่ยาวค่ะ หนูชอบ Angry Bird ไหมคะคิตตี้กับ Angry Bird เนาะหนูก็นั่งข้างหน้าแล้วก็แม่ก็ไปตลาดนะคะ
ค่ะอาเชิญค่ะอาจารย์มอบเลยค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะช่างภาพ อ้าว ขอบคุณค่ะตบมือให้หน่อย
好，我们恭喜。
อ้าวต่อไปนะคะเราจะจับผ้าห่มอีกผืนหนึ่งผ้าห่มก็มีเยอะนะคะคืนนี้
好，接下来我们要抽奖的，这是韩国来的哈棉被，很温暖。
ผ้าห่มค่ะ โอ้โห สีชมพูนะคะอันนี้สีสันสวยงามมากฉะนั้นทีมงานนะคะ10รางวัลมาจัดเรียงเลยค่ะ
所以呢，
ทีมงาน10 เบอร์เลยค่ะอาจารย์แจก10 เบอร์เลยนะคะ
现在我们要抽总共10个奖
10 เบอร์นะคะ 10 เบอร์
，10 个奖哈。
เอาจับเรียงเลยค่ะ
好，เราเรียงเลยนะคะ这个棉被很暖的棉被哈，还有饭盒，这个是什么就不知道了。OK，好，哎，这个吃了会发胖的。
ได้8 เบอร์แล้วนะคะได้8เบอร์แล้วดูเบอร์ของตัวเองนะคะ
2 3 4 5 6 7 8 9，
อีก2 เบอร์
还有一个10。哦，ลูกโป่ง
โอเค อ้าวเบอร์ที่1 1 5 4ของใครคะ 154
154 154
ค่ะผ้าห่มก่อนค่ะผ้าห่มค่ะ 154นะคะ
154 哦，แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ดูเบอร์ด้วยนะคะดูเบอร์ด้วยนะคะนิ้วดูเบอร์ด้วยค่ะ
ช่วยดูเบอร์ด้วย
เบอร์ที่2 208
208 208
208
208号208号
อ้าวเชิญนะคะเบอร์ที่3 2 2 4
224 224
2 2 4โอ้โห
224
อยู่ใกล้นี่เองนะคะโอ้ไม่ใช่
哦，224 哦
อยู่ทางไหนเนี่ย โอ้ทางนี้ทางนี้
อันนี้นักเรียนโรงเรียนจีนหรือเปล่าครับอ๋อไม่ใช่งั้นก็เทอมหน้ามาสมัครเรียนนะอ๋อ 224
ได้นักเรียนใหม่ละ โอเคเบอร์ต่อไปนะคะ 029
好，接下来029 029
029 029
029 029
0291 0292
อ๋อมาแล้วค่ะอย่าหน้าสอ
มีไหมอ๋อ ทางนี้ทางนี้
อันนี้นักเรียนของเรานี่อันนี้กำลังจะเต้นใช่ไหมเป็นของขวัญเต้นให้เธอไปเลยนะโอเค
ต่อไป084
084
084
084
084 ค่ะมีไหม
084 หนูของหนู084เหรอคะอ๋อห้ามยกค่ะเข้าใจผิดเลย
มีไหมลูกอ๋อเขาอยากได้อ๋อทางนี้มาแล้วค่ะมาแล
อ๋อ อยู่ข้างหลังแอปเปิลแอปเปิ้ลมาแล้วไหนขอไฟหน่อยสิ
ว
ไม่เห็นเลย
อ้าวเบอร์ต่อไปนะคะ
ค่ะ 接下来
202
202
202ของใครเอ่ย 202
202 202
2021
ขอนับนะคะ
2022 มีไหมคะ2023โอ้ไม่มีใครอยากได้เหรอคะตัวนี้
2022 โอเค 202 没有哈。
โอ้ ไม่มีแล้วอันนั้นฉะนั้นอันนี้วางลงนะคะ อ้าวต่อไป1 4 3
143
1 4 3
143 143 143
มีไหม โอ้โห
1431
แสดงว่าไม่มีใครอยากได้หรือเปล่าอาจารย์กติกา
มันหน้าหนาวมันหน้าหนาวคนสวยเขาไม่อยากได้หน้าหนาว
หน้าหนาวใช่ไหม ใช่
อ๋อ เอาอีกเบอร์หนึ่งอีกเบอร์หนึ่ง
อีกเบอร์หนึ่ง
มีแล้ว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 
1 2เอามีอยู่เหรอ โอ้ ไปอยู่
วิ่งเลยค่ะวิ่งเลยค่ะ
โอ้
ตกกระแลได้แล้ว
ได้ไปละ143ใช่ไหม
143นะคะ
ใช่หรือเปล่า
ค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อ๋อ มีแล้วค่ะมีเจ้าของละอ่ะอ้าวต่อไป1
อ๋ออาจารย์
2 0 1 2 0
10
อ๋อ ทางนี้นะคะทางนี้โอเค
120 แสดงความยินดีด้วยนะคะอันนี้ก็วันละครึ่งชิ้นก็พอนะคะ แคลอรี่มันสูงมากค่ะแบ่งกันกินก็ได้
ต่อไป 203
203 203 203有吗？有203吗？赶快
203 ของเรา
203
รางวัลของเรานะคะ
อ๋อ โบกมือโบกมือมาเลยค่ะโบกเสร็จก็มาเลยค่ะ
203เชิญเลยค่ะ ทางนี้เลยลูกทางนี้เลย
203
ขึ้นมาที่นี่ก็ได้หรือว่าข้างหลังก็ได้
203
ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้มาเลย
ค่ะ อ๋อ
203นะคะ
203
ไหนดูหน่อยดูหน่อยดูเบอร์หน่อยลูก อ๋อถูกต้องถูกต้องอ้าวต่อไปรางวัลสุดท้ายรอบนี้นะคะ148 148
148
148
148 148有吗
มีไหม
148อ๋อโบกมือนั่นนี่โบกแล้วอ๋อเห็นแล้วค่ะ
บอกว่าไม่เอาใช่ไหม
เอ๊ะรู้สึกทะเลาะกันนะเธอไปเอาดีกว่าฉันไม่เอาสุดท้ายก็ภรรยามาเอา
อ๋อมี
อ๋อ
ฮะเบอร์
148จับอีกเบอร์
ขออีกเบอร์หนึ่งขออีกเบอร์หนึ่งนะคะเหลืออีกกระติกอีกใบหนึ่ง115
115 110
115
115 115
มีไหมมีไหม
115อ๋อเชิญเลยค่ะเห็นแล้วค่ะอยู่ข้างหลังค่ะ
มาเลยค่ะรางวัลของเราเยอะนะคะรีบมาเลย
115 ค่ะ อันนี้หุงข้าวนึ่งใส่ข้าวนึ่งก็อร่อยเนอะ
โอเคค่ะรอบนี้เราแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะคะ
好，我们把时间交给主持人。
นะมีความสุขไหมครับนะมีความสุขนะครับนะรางวัลของเรายังมีอีกนะครับนะตอนนี้เราจะมาดูการแสดงอีก3ชุดนะครับนะหลังจากนั้นเราก็มาจาก จักรยานคันที่2นะครับเนาะนะครับรอลุ้นนะครับรอลุ้นนะครับอย่ากลับบ้านนะครับนะทุกคนที่มานะครับคนที่ถือบัตรนะทุกคนนะ มีรางวัลจะให้อยู่แล้วนะครับมา ของรางวัลของเรามากมายนะครับ เอาต่อไปเราจะมาชมการแสดงของป.3 นะครับนะป.3 การแสดงที่ สนุกมากนะครับเป็นลูกหลานของเราได้แสดงให้เราชมนะครับ นะป.3 นะเตรียมตัวนะครับ หลังจากป.3 แสดงเสร็จแล้วแล้วก็เป็นการแสดงของป.5 นะครับช่างที่หนึ่งโก้นะพระเจ้าสามารถนะครับหลังจากนั้นก็ป.4 นะครับ30แล้วไงนะครับ3รายการนะครับ ขอเรานะปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับนะ เราปรบมืออีกครั้งนะครับนะขึ้นมาเลยครับป.3 现在是我。